สวัสดีครับ และสินค้าที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นน้ำมันหล่อเย็นประเภทผสมน้ำสีนมแบบกึ่งสังเคราะห์นะครับ การใช้งานของน้ำมันตัวนี้เนี่ยหรือสินค้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับงานตัดกลึงโลหะทั้งที่เป็นโลหะกลุ่มเหล็กและนอกกลุ่มเหล็กนะครับ รวมถึงอลูมิเนียมที่มีสภาพการใช้งานตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักเลย ตัวนี้สุดยอดมากครับ ใช้ได้ดีทั้งในงานตัดงานเลื่อย งานเจาะ งานกลึง และงานเจียระไนต่างๆนะครับ คุณต้องซื้อตัวนี้เพราะว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ คือมันจะทำให้มีการหล่อลื่นและการหล่อเย็นที่ดีเยี่ยมกับสินค้าของท่านนะครับ ถ้าท่านนำตัวนี้ไปใช้เนี่ยสุดยอดมากๆ ถังที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้มีคุณอ่ามีขนาดบรรจุนะครับ ขนาดบรรจุของตัวนี้คือ ยี่สิบ ลิตร และ สองร้อย ลิตร ยี่สิบ ลิตร และ สองร้อย ลิตร เท่านั้นยังไม่พอครับ เรายังมีโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งคือเราแถมล้างเครื่องจักรให้ฟรีปีละสองครั้งนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่มีเครื่องจักรนะครับ ที่ต้องการซื้อน้ำมันตัวนี้ไปเพื่อไปทำให้เกิดการหล่อลื่นหรือว่าไปใช้งานของท่านนะครับ ตัวนี้เลยครับ เรามีบริการล้างเครื่องจักรให้ฟรีปีละสองครั้ง หากท่านสนใจราคาโทรมาสอบถาม โทรมาพูดคุยกับเราได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก เก้า หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก เก้า หก ห้า เก้า ใส่ใจในบริการมาตรฐานสู่สากลโลก ขอบคุณครับ